มาที่มาที่ เตะไปนู่นเลยมันลูกหมุนนะ ลูกหมุน ลูกหมุนไม่ลูกพายุหรอกนี่ลูกพายุ เป็นไงเป็นไงเลยดู นี่เนี่ย
สวัสดีครับคุณนายครับ
ค่ะท่านสารวัตรไม่อยู่ค่ะอยู่โรงพักค่ะ
เออผมทราบครับเออผมเอารถปิกอัพป้ายแดงใหม่เอี่ยมมาให้ท่านสารวัตรครับ
ว่าอะไรนะคะ
คืออย่างนี้ครับผมเอารถปิกอัพป้ายแดงใหม่เอี่ยมมาให้ท่านสารวัตรถือว่าเป็นการช่วยราชการคือว่าผมเห็นว่ารถสารวัตรคันนี้มันเก่าแก่มากแล้วนะฮะเครื่องเครื่องก็หลวมแล้วแล้วขณะนี้ก็คงจะกินน้ำมันมันก็เอ่อมากแล้วก็เครื่องหลวมมันกินน้ำมันเครื่องด้วยเหมือนกับดูดเอาเลี้ยงอย่างนี้นะฮะ ถ้าจะจับผู้ร้ายนี่ไม่ทันแน่ฮะตามไม่ทันแน่เลยทีเดียวครับ
เสียค่ะ
คืออ่ะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  ลึกลึกทำอะไรอาแก้วอาเอี้ยงทำอะไร
อ๋อเช็ดรถไงหาลำให้พิเศษน่ะเก็บไปเรียนโรงเรียนในร้อย
โอ้ช่างงั้นนะ
บาทบาท
เออยังมีอนาคตว่าเรียนโรงเรียนนายร้อยจบแล้วได้ดิบได้ดีอย่าลืมเสียว่าเลี้ยงต่อยไว้ก่อน ใช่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 ให้ทั่วนี่ข้างท้ายด้วยข้างท้ายด้วยระวังเม็ดทรายระวังเม็ดทรายเห็นมีรถสารวัตรด้วยเออเช็ดดีๆเช็ดดีๆเออไปข้างท้ายด้วยข้างท้ายด้วยเออปัดเอาเม็ดทรายที่ปัดออกเอออย่าให้เม็ดทรายมันขุ่นกาสีเดี๋ยวสีเป็นรอย
เวลานี้ประเทศไทยไม่มีคอมมิวนิสต์ แต่มีผู้ร้ายชนิดอื่นแทนอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง เราจึงต้องรบต่อไป แต่ในการรบครั้งนี้ ยุทธวิธีจะผิดไปจากเดิม แต่เป้าหมายไม่ผิด เราต้องทำให้ประชาชนรักตำรวจ ร่วมมือกับตำรวจ แต่ตำรวจต้องไม่รังแกประชาชน ไม่รีดไถ ไม่หาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ ถ้าเราทำไม่ได้ กลียุคก็จะเกิดประเทศเราก็จะพ่ายแพ้แก่ใครก็ตามที่จ้องทำร้ายบ้านเมืองของเรา ผมไม่อยากเห็นความพ่ายแพ้อีกครั้งที่นี่ ผมจะนำวิธีการต่อสู้มาใช้ที่พลาน ต้องทำให้สำเร็จ
ใหญ่แห้งครับเหมือนเดิม เล็กน้ำนะครับ ดีนะฝนตกลงมาให้หายร้อนบ้าง เดี๋ยวที่ใส่ มาหัวโลอะไรเนี่ย
โลสิบห้าบาท
มะม่วงอ่ะ
ยี่สิบห้าบาทช่วยด้วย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 
เพื่อพิทักษ์ชน
โอ้ยทำไงวะเนี่ย
จะไปเลยจ้า
โอ้ยหมูแหละหมูไปที่
คนแรกเลยเขาทำเหมือนไม่มีปัญหากับพวกเรานะหรือว่าไง นี่คุณหมู่คุณจ่าทั้งหลาย ว่ายังไง จะเอายังไงดีฮะ
นี่ผมว่าสารวัตรคนใหม่เนี่ยครับคงจะเก็บบัญชีไว้รวบทีเดียวเลยโอ้โหแย่นะครับอย่างเงี้ยซวยเลย
ไงดีวะ
ในความคิดของผมนะผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราพูดกันให้จบๆไปเลยดีไหมจะได้รู้ว่าใครมูใครจ่าใครดาบใครสารวัตร
นี่นี่นี่นายละเหมาะสมที่สุดไปพบเลย
นี่เลยไปเลย
ถ้าโดนย้ายมาแล้วลูกอัวล่ะลูกล่ะ
อ่า
ถูกต้อง
จะเอาไงเนี่ยเฮ้ย น้าน่ะอาวุโสที่สุดแล้วนะ
นี่นี่นี่อายุน้าเนี่ยมันเหลือราชการเหลือแค่นี้นิดเดียวเอาหนุ่มๆไปดีกว่าแล้วน้าลุยตามดีไหม
น้าผู้ใหญ่จะว่าอย่างนู้นเนี่ยผมขอไหว้เลยนะ น้าไปเลยนะ
น้าเหมาะสมที่สุดแล้ว
ช่วยกันหน่อยเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะนี่แสงดาวแสงดาวจ้าแสงดาวแสงดาวดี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 เออแสงดาวคือแสงดาวจะไปไหนนะจ๊ะ
จะไปซื้อของที่ตลาดพระลานนะจ๊ะ
เออนี่แสงดาวพี่มีข่าวดีจะบอกนะสารวัตรคนใหม่ที่ย้ายมาเนี่ยถูกชะตากับพี่มากมองพี่ปุ๊บก็ปิ๊งเลยนะปีเนี้ยพี่ได้สองขั้นแน่
เอ๊ะแต่ที่แสงดาวได้ยินมาไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เอ๊ะแสงดาวได้ยินมาว่าไงจ๊ะ
เขาบอกว่าพี่นะซ่ามากเลยถ้าจะไปอัดสารวัตรคนใหม่ตอนที่ท่านมาถึงนะแบบเนี้ยนะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตหรอกพี่โน้ตพี่คงเมาจนหูตาลายไปหมดแล้วมั้งอยู่เหนือดีๆนะสงสัยถูกย้ายไปอยู่ใต้สุดติดแถบมาเลนู่นแหละ แสงดาวไปแล้วนะ
จ้ะ
โอ้ยใครบอก
นั่นรู้นะมึง
ไปแล้วไปก็แล้ว
นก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 
อะไร
เฮ้ยสวยดีนี่ว่า
เออที่ว่าสวยที่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้านรินจะพาไปหาสารวัตรไปไป
ไปเองไปก่อนเดินไปก่อน
เฮ้ยทำไมเล่า
ไปเถอะนะ
เออเดี๋ยวตามมานะ
โอ้แสงดาว เห็นที่เราจะต้องพัดพรากจากกันแล้ว
เชิญ
สารวัตรครับ สารวัตรวาริศมอบหมายผมมาให้อีกต่อครับ
ไม่เป็นไร ไม่ขัดต่อกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับ สำนวนคดีอาญายังค้างค้างอยู่มากนะเมธี บางสำนวนก็หละหลวม ไม่ตรวจสอบที่เกิดเหตุให้ละเอียดถี่ถ้วน รวมทั้งการสอบปากคำพยานรู้เห็น รูปพรรณสันฐาน ของผู้สงสัยก็ไม่ชัดเจน
สารวัตรครับขออนุญาตนะครับ
คุณเมธี ที่เราคุยเนี่ย ไปบอกคุณธรรมรักษ์ด้วย ผมคิดว่าสาเหตุเกิดจาก รองสารวัตร ที่ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนขาดความรู้ หรือไม่เอาใจใส่ หรือไม่สารวัตรคนเดิมเนี่ย ละเลยไม่ตรวจสอบเร่งรัดปฏิบัติ กับเพื่อนร่วมงาน
ครับ แล้วผมจะเรียนให้ทราบครับ
เชิญ
เออครับเรื่องที่พวกเราปฏิบัติตัวไม่สุภาพต่อสารวัตร พวกเรา ไม่สบายใจเลยครับ
ผมไม่ถือโทษนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย นำคำพูดของผม ที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ย เอาไปไต่ตองดู แล้วเตรียมตัวปฏิบัติให้เต็มสติตามกำลังความสามารถ เรื่องที่เกิดให้ลืมมันซะ คิดว่าไม่เกิดขึ้นกันแล้วกันนะ
ขอบคุณครับสารวัตร ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับผม
เชิญเชิญทุกคนเลยครับ
ครับครับ
โอ้ยฝีมือ
เลย
เห็นไหมพระหมู่ดีพวกเราเลยรอดนะไม่ใช่พระหมูนี่แย่นะ
เฮ้ย
พระดีพระดีเหรอ
เออดูไม่ได้ของดี
นี่นี่นึกว่าอนาคตของดาบจะจูซะแล้วที่ไหนได้เขาว่าเราเนี่ยมาเจอพระซะมากกว่านะ
นี่จริงๆเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงนี่เราเคลียร์กันจบหมดแล้วใช่ไหม
แน่นอน
แล้วฟังคำตัดสินต่อไปนี้ศาลขอพิพากษาตัดสินว่าเย็นนี้เราจะต้องไปเจอกันที่คาราโอเกะ
เฮ้ยเมา แหวนแหวนมัน
ติดติดมือไว้หน่อยนะครับ
ทำไงวะยังไม่พอ เหยื่อเรายังไม่กลับกรุงเทพหรอก
พี่จ๊ะ
อ้าวนึกว่ากลับกรุงเทพแล้วซะอีกอ่ะกำลังจะไปหาแม่
ของที่ผมซื้อมาฝากถูกใจจีจ๊ะหรือเปล่าครับ
มันจะมาจะมารักเธอมันจะมารักกันต่อ รักเธอ
เฮ้ย
เออพ่อก็หาว่าจีจ้าจะบ้าเหรออ่ะจีจ้าก็เลยบอกไม่ได้ซื้อเองอ่ะพ่อก็เลยให้หูไปอ่ะไปก่อนนะ
จีจ๊ะ จีจ๊ะ
นักเรียนมีหน้าที่อะไร
เออ
แสงดาวเธอไปไหนจ๊ะเออโอ้โห เออนี่แสงดาวแสงดาวรู้ไหมว่าสารวัตรเนี่ยเขาโนพรอมแพมกับพี่แล้วนะเอ้ยโนพบเบมเขาไม่โทษโกรธอะไรพี่เลย
<laughs> งั้นพี่โน้ตก็ผิดจริงอะสิ ไหนบอกว่าสารวัตรคนใหม่เนี่ยโปรดปรานพี่มากเลยเห็นปุ๊บก็ชอบปั๊บเลย
ก็
ดาวไม่ชอบคนโกหกนะ
ค่อยๆให้พี่ให้พี่ช่วยให้ช่วยขับนะ
ไม่ต้องมายุ่งหรอก
<laughs> ระวังหล่นนะจ๊ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นตัว ทำไมยิ่งโตมันยิ่งขาววะ
พี่เกียรติศักดิ์พี่เกียรติศักดิ์พี่เกียรติศักดิ์จะไปไหนเหรอ
ข้าต้องกลับกรุงเทพแล้วว่ะ
อ้าวแล้วพี่จีล่ะ ฮะ
เรื่องหัวใจอะต้องพักไว้ก่อนว่ะ เรื่องเรียนอะต้องมาก่อน
เดี๋ยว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 พี่เกียรติศักดิ์พี่จีจ้าเขาอยากพบพี่รู้หรือเปล่าเนี่ยเขานัดสถานที่มาด้วยอยากรู้ไหม
โอ้ไม่ต้องเลยข้าเจอพี่จีจ้าเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเจอแล้วเหรอเอองั้นเอาใหม่เนี่ยระหว่างที่พี่เกียรติศักดิ์ไม่อยู่อะนะเดี๋ยวผมอะนะจะคอยดูแลพี่จีจ้าให้เองหรือเปล่า
โหยไม่ต้องเลยเขาดูแลตัวเองได้นะ
อ้าว อะไรวะ ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาสักอย่างเลย โลกมันเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ พี่ตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊ก นี่พี่ตุ๊กติ๊ก
อ่ะว่าไง
นี่ ไอ้แก้วนะมันฝากเงินมาให้พี่ด้วยล่ะเนี่ยมันเก็บจวนจะครบอยู่แล้วนะพี่ไม่เชื่อพี่ดูนี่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 
อืม
นี่เห็นไหมจวนจะครบแล้ว
จนจะครบเนาะแต่ก็ไม่ครบใช่ไหมล่ะ
ใช่ โหไม่เป็นไรหรอกพี่จวนจะครบอะติดไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ติดไว้ก่อนเออนั่นก็ติดไว้ที่ท่าก่อนละกันเดี๋ยวเพิ่งเอาละกันไปสมัครอ่ะ
อืม อะไรวะนี่วันนี้ โหยไอ้แก้วเอ็งอดอีกแล้ว
คือหนูแกล้งมันเล่นนะคะครูแล้วนี่ก็ไปสมัครเข้าเรียนมหาลัยแล้วส่วนเงินนี่ครูก็ช่วยเก็บให้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียนให้พวกมันทีนะคะ ไปแล้วล่ะค่ะ
ช่วยของตำรวจ ด้วยอำนาจเรา จับเราร้ายทรชน
เฮ้ย หรือว่าสารวัตรเนี่ยแกจะมาลบกับใครแถวนี้อีกวะ
แต่ฉันว่านะถ้าเราทำได้อย่างที่พูดเนี่ยนะ เราก็จะได้เป็นตำรวจเต็มตัวกันสักที
หรืออย่าลืมอำเภอพระลานเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจังหวัดนะ ยังมีผู้กำกับ ผู้บังคับการผู้บัญชาการที่เหนือขึ้นไปอีกอ่ะ แล้วไหนจะในอำเภอ ผู้ว่า เดี๋ยวทนายไม่เล่นด้วยนะอ้วนเนี่ยอยากรู้ว่าสารวัตรอ่ะ จะทำยังไง
เออแต่ผมว่า คงต้องมีคนที่เห็นด้วยกับสารวัตรบ้างนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะพูดอะไรของแกวะฮะ พูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ไปดีกว่า
คุณทำเรื่องขอย้ายตัวเองเพื่อหนีความสมมง คุณนึกหรือว่าคุณจะหนีพ้น
เราเกือบเสียบ้านเสียเมืองไปครั้งหนึ่ง เพราะเราทิ้งประชาชน เวลานี้เรากำลังทิ้งประชาชนอีก ตำรวจหลายคน คิดว่าเครื่องแบบที่เราใส่คือเครื่องหมายของอภิสิทธิชนมีวาสนาบารมีเหนือผู้เหนือคน ตำรวจหลายคน นึกว่าอำนาจที่ประชาชนมอบหมายให้เราใช้ คือใบเบิกทางไปสู่ความสุขส่วนตนของสมัครพรรคพวก ของญาติพี่น้อง คนเหล่านี้ใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์ทุกรูปแบบ โดยไม่จำกัดขนาดหรือปริมาณ ประชาชนหลายท้องที่ถูกตำรวจพวกนี้กดขี่ข่มเหง โดยไม่คำนึงถึงว่าเป็นฝ่ายผิดหรือถูก สุจริตชน ถูกคุกคามจากผู้ร้ายและตำรวจเหตุการณ์ในทำนองนี้เอง ที่เคยผลักไสให้ประชาชนเข้าไปสู่อ้อมแขนของผกค แล้วในที่สุดก็กลายเป็นศัตรู ของคนไทยด้วยกัน ทำให้คนไทยรบกันเองนานถึงยี่สิบปี
ร้อนเป็นไฟทั่วแดนไทยทุกถิ่น เดือดร้อนโกงกินเพื่อประโยชน์ของตัว ปิดบังตัวเองไปตามหน้าที่ประจำ ผิดกฎเกณฑ์กันไปสุดแต่คิดจะทำผิดศีลธรรมเพียงใดไม่หวั่น หลงเมามัวมัวความเลวทุกอย่าง ชั่วร้ายอำพรางด้วยอำนาจของใคร สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสี้ยนนา จะหยุดยั้งความเลว ด้วยหน้าที่เรา ช่วยผู้ร้ายทำไม ปราบมันสิ้นไป สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสี้ยนนา จะหยุดยั้งความเลว ด้วยหน้าที่เรา ช่วยผู้ร้ายทำไม ปราบมันสิ้นไป ด้วยจิตของต รวจ ด้วยอำนาจเรา จับเราร้ายทรชน เพื่อพิทักษ์ชน เพื่อตำรวจไทย
ผมจะไม่ให้เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นที่นี่อีก ตำรวจพระลานทุกคน จะต้องไม่ทิ้งประชาชน จะต้องไม่รังแกข่มเหงขูดรีด ตราบใดที่ผมยังเป็นสารวัตร ผมจะไม่ให้ตำรวจของผมไม่ว่าคนไหน ผลักไสประชาชนเข้าป่าอีก เราจะต้องทำทุกทางให้ประชาชนอยู่กับเรา เขาจะอยู่กับเราได้ ก็ต่อเมื่อเขาแน่ใจว่า เรา ตำรวจ ไม่ใช่คนอื่น เป็นเพื่อนเขาเป็นญาติเขา เป็นเลือดไทยเช่นเดียวกับเขา ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว ที่หลงเข้ามาเพื่อล้างโลก เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพยายามอย่างเต็มความสามารถที่ทำให้คนพระลานรู้สึกว่าตำรวจที่นี่ ไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นส่วนหนึ่งของประชาชน จะมีความแตกต่างกับชาวบ้านก็ตรงที่หน้าที่ที่ไม่เหมือนเขา เพราะเราคือ ผู้พิทักษ์รักษาความปลอดภัยของชีวิต และทรัพย์สินของพวกเขา
ร้อนเป็นไฟทั่วแดนไทยทุกถิ่น